UFO มีจริงหรือไม่ UFO หรือวัตถุบินที่ไม่ปรากฏชื่อ เป็นหัวข้อที่สร้างความหลงใหลและถกเถียงกันมานานหลายทศวรรษ หลายคนอ้างว่าได้เห็นวัตถุบินแปลกๆบนท้องฟ้าที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ ในขณะที่ผู้คลางแคลงได้ปฏิเสธคำกล่าวอ้างเหล่านี้ว่าเป็นการหลอกลวงหรือการระบุปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างผิดๆ แต่ด้วยรายงานล่าสุดจากเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยงานรัฐบาล คำถามที่ว่า UFO มีจริงหรือไม่นั้นกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา คำว่า UFO ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช 1953 โดยกองทัพอากาศสหรัฐ เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ในทันที ตั้งแต่นั้นมามีรายงานการพบเห็นนับไม่ถ้วนจากทั่วทุกมุมโลก ตั้งแต่แสงธรรมดาบนท้องฟ้าไปจนถึงการพบเห็นที่ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับยานที่มีโครงสร้างซึ่งดูเหมือนจะฝืนกฎของฟิสิกส์ การพบเห็น UFO ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1947 ใกล้เมืองรอสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก ซึ่งเป็นจุดที่ยานอวกาศนอกโลกประสบอุบัติเหตุตก แม้ว่าในตอนแรกรัฐบาลจะอ้างว่าวัตถุนั้นเป็นบอลลูนสภาพอากาศ แต่ทฤษฎีสมคบคิดยังคงยืนยันมานานหลายทศวรรษว่าแท้จริงแล้วมันเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว และรัฐบาลก็ปกปิดความจริงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการพบเห็น UFO โดยเจ้าหน้าที่ทหารในปี 2017 New York Times รายงานเกี่ยวกับโครงการลับของรัฐบาล โครงการ Advanced Aerospace Threat Identification ซึ่งตรวจสอบรายงานการพบเห็น UFO โดยนักบินทหารในปี 2020 เพนทากอนเผยแพร่วิดีโอหลายรายการที่แสดงให้เห็นการเผชิญหน้าระหว่างนักบินของกองทัพเรือสหรัฐกับวัตถุบินที่ไม่ปรากฏชื่อ ในขณะที่การพบเห็นเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ผู้คลางแคลงโต้แย้งว่าไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่า UFO มีต้นกำเนิดจากนอกโลก พวกเขาเสนอว่าการพบเห็นหลายอย่างสามารถอธิบายได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น บอลลูนตรวจอากาศ เครื่องบิน หรือแม้แต่ดาวตก นอกจากนี้พวกเขายังชี้ให้เห็นว่าเรื่องราวของพยานนั้นไม่น่าเชื่อถือ และผู้คนสามารถตีความสิ่งที่พวกเขาเห็นบนท้องฟ้าผิดไปได้อย่างง่ายดาย ความรู้รอบตัวต่างๆที่เราได้เรียนรู้ อาจไม่บอกอย่างชัดเจนว่ามี UFO อยู่จริงๆ แต่หากคิดตามหลักการของระบบจักรวาลอันกว้างใหญ่ ก็คงมีความเป็นไปได้อย่างมากที่จะมีมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่สักที่และการจะมี UFO เพื่อมาเยี่ยมเยียนโลกเล็กๆของเราก็ไม่น่าแปลก ถึงกระนั้นก็ยังมีบางคนที่เชื่อว่าการพบเห็น UFO เป็นหลักฐานของสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดนอกโลกของเรา พวกเขาโต้แย้งว่าความกว้างใหญ่ของเอกภพทำให้ไม่น่าเป็นไปได้อย่างยิ่งที่โลกจะเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดและการพบเห็นวัตถุบินแปลกๆ อาจเป็นหลักฐานของผู้มาเยือนจากนอกโลก UFO มีจริงหรือไม่ ความจริงก็คือเราไม่รู้แน่ชัด แม้ว่าจะมีรายงานการพบเห็นวัตถุบินแปลกๆมากมาย แต่ก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัดที่บ่งชี้ว่าวัตถุเหล่านี้มีต้นกำเนิดจากนอกโลก อย่างไรก็ตาม จากรายงานล่าสุดจากเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยงานรัฐบาล เป็นที่ชัดเจนว่าคำถามที่ว่า UFO มีจริงหรือไม่นั้นเป็นคำถามที่ยังคงถกเถียงกันต่อไปอีกหลายปีข้างหน้า ไม่ว่า UFO จะมีจริงหรือไม่ก็ตาม การศึกษาปรากฏการณ์เหล่านี้สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลและสถานที่ของเราภายในนั้น ขณะที่เราสำรวจความลึกลับของจักรวาลต่อไป การค้นหาคำตอบเกี่ยวกับ UFO จะยังคงเป็นส่วนสำคัญของการสำรวจต่อไปอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้ยังมีผู้เสนอว่าคำถามที่ว่า UFO มีจริงหรือไม่อาจเป็นคำถามที่ผิด แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การมีอยู่จริงของวัตถุเหล่านี้เพียงอย่างเดียว พวกเขาโต้แย้งว่าคำถามที่น่าสนใจกว่าคือ สิ่งที่การพบเห็นเหล่านี้บอกเราเกี่ยวกับการรับรู้ของมนุษย์และวิธีที่เราเข้าใจโลกรอบตัวเรา ตามมุมมองนี้การพบเห็น UFO ไม่ได้เป็นเพียงเกี่ยวกับว่ามียานอวกาศนอกโลกหรือไม่ แต่เกี่ยวกับวิธีที่เราตีความและทำความเข้าใจโลก